เดี๋ยวมาดูโจทย์ข้อนี้กันอีกสักข้อนะครับ โจทย์นี้เป็น ข้อสอบ e-exam ล่าสุดนะครับ น่าจะวันที่ 8 เมษายนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ผมเจอใน Facebook นะครับ ผมก็ลองเอามาทำดู แล้วก็เดี๋ยวจะมา แนะนำกันนะครับ เผื่อจะเอาไปใช้เป็นเทคนิคในการสอบได้นะครับ ของผมนี่จะไม่มีสูตรอะไรมากมายนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นการเข้าใจ แล้วก็เอามาทำลงมือทำนะครับ เดี๋ยวลองดูนะ ผมอ่านโจทย์ให้ฟังนะครับ บริษัทเรารักมีหุ้นของนาย A รวมกับ B ได้ 36 หุ้นนะผมเขียนเลยนะ A ใช้ตัวแทนนะ A รวมกับ B ได้ 36 หุ้น B รวมกับ C ได้ 40 หุ้น B รวมกับ C ได้ 40 หุ้น หุ้นนาย A รวมกับ C ได้ 28 หุ้น A รวมกับ C ได้ 28 หุ้น โจทย์ถามว่าผู้ที่มีหุ้นน้อยที่สุดมีกี่หุ้น เดี๋ยวเขามาดูนะหุ้นน้อยสุดนะ ผู้ที่มีหุ้นน้อยสุด คือใครและมีกี่หุ้นนะ ลองมาดูวิเคราะห์ที่เราเขียนเลยนะพอเราใส่แทนค่ามาไว้แล้วนะ A บวก B ได้ 36ลองตรงนี้เราจะมองเห็นนะ A บวก B กับ A บวก C นะ ดูกลุ่มนี้นะ A บวก B กับ A บวก C นะดูกลุ่มนี้ ดูกลุ่มนี้ง่ายกว่า A บวก B กับ B บวก C นะ เห็นไหม A บวก B ปุ๊บได้ 36 พอเอา A ออกเอา C เข้ามา ได้ 40 แสดงว่าอะไร B ตัวเดิมนะ พอเอา C เข้ามาแทน A ได้มากกว่าเดิม แสดงว่า C เนี่ย มากกว่า A เพราะ เอา C มาแทน A บวกกันได้มากกว่าเดิม เห็นไหมนี่ เอา C เพราะในคำตอบนี่ก็มีแต่ A กับ C นะ เราเลยต้องดู A กับ C นะ A บวก B ได้ 36 B บวก C ได้ 40 แสดงว่า C มีค่ากว่า A นะ เพราะเอา C มาเปลี่ยน A ปุ๊บได้มากกว่าเดิมนะครับ เอาเรามาดูคราวนี้ เขาบอก C มีมากกว่า A แล้วยังไงต่อ C บวก A ได้ 28 หุ้น เขาบอกว่าพอเราคิดได้ว่า C มากกว่า A เสร็จ C บวก A ได้ 28 หุ้น อย่างนี้เราสมมตินะ เราสมมติแทนค่านะ ต้องเป็นอะไรบ้างให้ C มากกว่า A ก็คือในคำตอบมีแต่เลขคู่นะ ก็ มัน 14 14 ไม่ได้นะ 14 กับ 14 ไม่ได้นะ เพราะมันต้อง C ต้องมากกว่า C ต้องเป็น 16 A ลองเป็น 12 นะ ลองแทนค่านะ ถ้า A เป็น 12 C เป็น 16 นะ ได้ไหม A เป็น 12 ลองไปแทนค่า ถ้า A เป็น 12 B ต้องเป็นเท่าไหร่ B ต้องเป็น 24 ใช่ไหมเนี่ยB ต้องเป็น 24 นะ ค่ามันก็จะได้ขึ้นเองนะ เพราะ A เป็น 12 เรา A ตัวนี้แทนค่านะ A 12 C 16 นะ A 12 ปุ๊บ B ต้อง 24 พอเราคิด B 24 เอา B 24 มาแทน C ต้องได้เท่าไหร่ C มีแล้ว C คือ 16 อ้าว ได้คำตอบเหมือนกัน ถูก นะนี่ถูก อันนี้มันก็ 12 16 เลย ตายตัวเลย จบเลย ได้ 28 เห็นไหม สรุปว่า A คือ 12 นะ A คือ 12 นะ ลองเอาตัวอื่นไปแทนค่าดูบ้างไหมครับ ลองดูนะ ลองดูนะครับ ถ้าเอา A 10 ลองมาแทนค่าเลย เอาใหม่ ลองแทนค่านะ ถ้าลองสมมุตินะ จริงๆเราไม่ต้องทำ เรา เอาแต่ละตัวมาแทนค่าเลยก็ได้นะ ว่าจะได้ตามข้อมูลไหมนะครับสมมติเอา A 10 นะ ถ้า A 10 B ต้องเท่าไหร่ B ต้อง 26 พอ B 26 C ไม่รู้ เอา A 10 C ต้องเท่าไหร่ C ต้อง 18 C พอเอา C ตัวนี้ไปใส่ 18 ปุ๊บ เกิน เห็นไหม เกินผิด นี้ถูก อันนี้ถูก แสดงว่า A 10 ไม่ใช่ ใช่ไหม ดูออกนะครับนะ ไม่ยากเกินไปนะ เขาถามผู้มีหุ้นน้อยสุดนะ ถึงว่า C 16 ก็เถอะ C 16 จะมีคำตอบก็แต่เขาถามว่าผู้ที่มีน้อยหุ้นน้อยสุดคือใครและมีกี่หุ้นนะ แสดงว่า A น้อยสุดนะ ไม่ใช่ C น้อยสุดนะครับ พอเราเปรียบเทียบกันตรงนี้นะ ตรง2ช่องนี้นะ พอเปลี่ยน B ออกปุ๊บ B บวก C มากกว่า A บวก B นะ เห็นไหมครับเนี่ยดูนะครับ เป็นเทคนิคในการดูนะ ฝึกดูบ่อยๆแล้วจะเข้าใจและทำได้นะครับ ขอบคุณมากครับ